ในหัวข้อที่ การตรวจสอบข้อมูลด้วย AI นะคะ ซึ่งเป็นตอนที่ สาม แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการใช้ AI ตรวจสอบข้อมูล Excel ก่อนนำไปวิเคราะห์นะคะด้วยสถิตินะคะ อย่างที่บอกเนาะ อะไรที่วิเคราะห์ด้วย Excel ได้นะคะ AI เนี่ยตอนนี้ก็ทำได้แล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ทั้งหมดเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือทำได้นะคะในส่วนของสถิติขั้นพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าข้อมูล Excel นี่ที่เราเตรียมมาเนี่ย มีอะไรที่ผิดพลาดแก้ไขบ้างนะคะ หลังจากที่ สอง ตอนที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันในเรื่องของ ในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ด้วยฟังก์ชันนะคะของ Excel ที่มีอยู่ วันนี้เราจะให้ AI เนี่ยตรวจสอบข้อมูลนะคะ ก่อนนำไปวิเคราะห์เนี่ยเรามาเรียนรู้กันนะคะ ก็คือว่า เอ่อ ทำไมเราต้องตรวจสอบข้อมูลนะคะ เพื่อป้องกัน Error นั่นเองนะคะ แล้วก็ป้องกันสิ่งที่เรียกว่า garbage นะ garbage in garbage out ก็คือนำขยะเข้า แล้วก็ ก็ส่งออกเป็นขยะออกนั่นเองค่ะ เราจะไม่เอาข้อมูลที่เป็นขยะเนี่ยเข้ามาให้ AI ทำการวิเคราะห์นะคะ อ่า เราทำอย่างไรนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือว่าการจัดรูปแบบนะคะของข้อมูลให้เป็นตารางเนาะ เป็นตาราง มีหัวข้อตารางที่ชัดเจนนะคะ หัวข้อตารางที่ชัดเจนไม่ซ้ำกัน แล้วก็มีความหมายนะ มีความหมาย ไม่ใช้เซลล์ที่ merge กันนะคะ ไม่ใช้เซลล์ที่ merge กัน เพราะว่าจะทำให้ AI เนี่ยสับสน แล้วก็ตรวจสอบดูว่าประเภทของข้อมูลในแต่ละคอลัมน์เนี่ยถูกต้องไหม ตัวเลขเป็นประเภทเดียวกันหรือเปล่า ไม่ใช่ข้อความนะ อะ เราลองดูนะคะ อันนี้เราก็ทำการตรวจสอบข้อมูลนะคะ เอ่อ ส่วนหัวเนี่ยชัดเจนนะคะ แต่ อ่า ตัวเลขเนี่ยก็ชัดเจนเนาะ ชัดเจน อะ ทีนี้ทำไงต่อ ทำไงต่อนะคะ เราก็ทำการ ทำการแนบไฟล์นะ แนบไฟล์ให้ Excel ทำการวิเคราะห์นะคะ ไฟล์ที่เราแนบนะคะ เหมือนใช้ตัว Claude แล้วกันนะคะ อ่า ใช้ตัว Claude AI เนาะ เราก็ทำการแนบไฟล์นะคะ เราก็ทำการแนบไฟล์ Excel อัปโหลดไฟล์เข้าไปนะคะ อืม อัปโหลดไฟล์เข้าไป พออัปโหลดไฟล์เข้าไปเสร็จทำยังไง เรามาดูวิธีการกันต่อนะคะ พออัปโหลดไฟล์เข้าไปเสร็จนะคะ เราก็จะให้ AI นะ ซึ่ง AI เนี่ย อ่า ก็มีหลายตัวเนาะ มีหลายตัวไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Claude นะคะ Microsoft Copilot นะคะ หรือว่า Google Gemini นะ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะ ตัวไหนเราจ่ายเงินเราใช้ตัวนั้นแหละ <chuckles> เนาะ นะคะ อ่า เราก็สามารถบอกเลยนะคะว่า ช่วยตรวจสอบข้อมูลในไฟล์ Excel นี้ โดยเน้นการตรวจสอบเซลล์ที่ว่าง อ่า นะ Prompt พื้นฐานเนี่ย เราลองดูนะ Prompt พื้นฐานเนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ ช่วยตรวจสอบข้อมูลในไฟล์ Excel นี้ โดยเน้นการตรวจสอบเซลล์ที่ว่าง ค่าผิดปกติ ข้อมูลที่ซ้ำซ้อนนะคะ อ่า ก๊อบปี้นะคะ ก๊อบปี้เนาะ อืม คือถ้าเรามีหน้าเดียวเนี่ย เราไม่ต้องบอก เนี่ย ตรงนี้เรามีหน้าเดียว ถ้าเรามีหลายชีต อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องบอกเนาะว่าเป็นชีตไหนนะคะ เราสามารถบอกได้เลยว่า ช่วยตรวจสอบข้อมูลในไฟล์ Excel นี้ โดยตรวจสอบเซลล์ที่ว่าง คำที่ผิดปกติ อะ ค่าที่ผิดปกตินะ นะ พอเราไอ้นี่มานะ มันจะแบบเพี้ยนหมดเลย ก๊อบปี้มาจากไฟล์ พี ดี เอฟ ค่าที่ว่างนะคะ ค่าผิดปกติ ข้อมูลซ้ำซ้อนและวันที่ที่ไม่ถูกต้อง เราให้ตรวจสอบนะคะ เราก็แนบไฟล์เข้าไป ปึ๊บ ตอนนี้ AI นะคะ ก็กำลังตรวจสอบเนาะ อืม นะ มันก็จะบอกว่า เดี๋ยวมันก็จะทำการตรวจสอบว่ามี มีอะไรคะ เซลล์ที่ว่าง ค่าที่ผิดปกตินะคะ ข้อมูลที่ซ้ำซ้อนหรือไม่ เนาะ อืม นะ ก็ทำการตรวจสอบอยู่ อา นะคะ คือถ้ามันมี Error มันก็พยายามที่จะแบบว่าอะไรนะคะ เอ่อ จัดการ fix Error ของมันนะคะ อ่า คุณจะลองใช้ตัว Perplexity นะคะ อา โอเค อ่า พบงานวิจัย ตัวชี้วัดผู้ป่วยเบาหวาน อา โอเค ไม่เป็นไร กำลัง กำลังแบบจัดการตัวเองอยู่นะคะ คือตัว Claude เนี่ยเวลาเขาแบบเขา Error เนี่ย เขาก็จะพยายามจัดการตัวเองเนาะ จัดการตัวเองนะคะ อ่า เราลองให้ ให้ AI ตัวนี้ตรวจสอบนะคะ อ่า นะคะ ใช้คำสั่งเดียวกัน อื ค่าผิดปกติข้อมูลซ้ำซ้อนนะ คือบางทีเราเราเปิดคู่กันไปด้วยมันอาจจะมีปัญหาก็ได้นะคุณกดปิดก่อน ไม่มีวันที่นะ มาให้ทำการตรวจสอบ ยังไม่ได้แนบไฟล์เลยดูดิ หยุดก่อน ยังไม่ได้แนบไฟล์เนี่ยขอแนบไฟล์ก่อน อ๋อแนบแล้วนี่ อ่าแนบแล้วแนบแล้วเอาไปปิดมันซะละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืม อ่าโอเคนะเราลองดูนะคะ ไฟล์ภาษาไทย การตรวจสอบค่าที่ผิดปกติ จริงๆอันเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันผิดปกติอะเนาะ เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ อ่านะคะอ่าเราลองมาดูผลลัพธ์นะคะ ลองมาดูผลลัพธ์ อ่านะช่วยตรวจสอบข้อมูลในไฟล์ Excel นะคะ โดยตรวจสอบเซลล์ที่ว่างนะขุนซ้ำอีกทีหนึ่งในตัวของ Claude นะคะ เมื่อกี้อาจจะเปิดซ้ำกันเนาะ คือเปิดไฟล์ Excel ด้วยอะ มันดึงข้อมูลไม่ได้ ต้องปิดตัวไฟล์ Excel เข้ามาก่อนนะคะ โอเค นี้นะคะ เราตรวจสอบด้วย AI ที่ชื่อว่า Perplexity นะคะ ผลการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ไม่พบเซลล์ที่ว่างในทุกคอลัมน์ ทุกคอลัมน์มีข้อมูลที่ครบถ้วนเนาะ ตรวจสอบค่าผิดปกติ ไม่พบค่าผิดปกติของข้อมูลนะ เช่นข้อมูลนะคะ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ความสูง อ่า อันนี้คือไม่พบค่าที่ผิดปกตินะคะ ไม่พบค่า outlier นั่นเอง อ่า ตรวจสอบข้อมูลซ้ำซ้อนไม่พบนะคะ จริงๆมันก็ไม่พบแหละเนาะ มันก็ไม่พบเพราะว่าเรา cleansing ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย อืม เนี่ยเรา cleansing ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยไม่พบเนาะ ทีนี้เราอยากจะให้มันตรวจนะ ให้มันตรวจให้พบนะ เดี๋ยวทำไงนะคะ อ่า เรามาดูตัว Claude ก่อนหลังจากที่ปิดแล้วนะคะ โอเค ทีนี้เราให้เราให้ตัว ChatGPT นะ อ๋อ ChatGPT โทษที จะอีก อ่า เครื่องหนึ่งที่จ่ายตังค์ <laughs> อะ โอเค อันนี้เป็นวิธีการตรวจสอบเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ค่าผิดปกติเข้าไป แล้วก็ให้ AI ทำการตรวจสอบ อ่า เรามาตรวจสอบ prompt ระดับกลางบ้าง อืม เราสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลในไฟล์ Excel นะคะ เช่น เราออกคำสั่งนะคะ ตรวจสอบเซลล์ว่าง ตรวจสอบค่าผิดปกติ ตรวจสอบความถูกต้องของวันที่เนาะ ตรวจสอบความสอดคล้องของข้อมูล อ่า ทีนี้เราจะสร้างให้ข้อมูลปั่นป่วนบ้างนะคะ ปั่นป่วนบ้าง อ่า เรามาดูข้อมูลกัน อ่า เราจะ อ่า ตรวจสอบนะคะ เราจะมีเซลล์ที่ว่างนะ อ่า กด กดอันนี้ก่อน อ่า เซลล์ที่ว่าง อ่า เซลล์ที่ว่างคือเซลล์นี้ อ่า นะ อ่า เซลล์ที่ว่าง ไฮไลต์ไว้หน่อย อ่า Outlier น้ำหนัก สามร้อย อ่า นะ เอาไฮไลต์ไว้ ดูซิตรวจสอบได้ไหมนะคะ ส่วนสูง ห้าร้อย อืม อ่า นะคะ มีค่าที่ว่างเปล่า ปึ๊บ อืม น้ำตาลในเลือด พัน อืม ได้ตายกันมั่งอะเนาะ น้ำตาลในเลือด พัน อ่า โอเค delete นะคะ อ่า โอเค เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกใหม่ บันทึกเป็น บันทึกเป็น อะ โอเค แล้วก็กดปิด อ่า ไม่ให้มัน Error เนาะ อ่า เราลงตัวคอร์สยังไม่เสร็จเลย อ่า เรามาดูตัว Perplexity อ่า นะ ตัว เอาใช้ตัว Perplexity ดีกว่า นะ ตัว Perplexity พอตรวจข้อมูลใหม่ เราก็ต้อง เอ่อ ใช้ตัวไอ้นี้ค่ะ ใช้หน้าต่างใหม่ แล้วเราก็แนบไฟล์เข้าไป แนบไฟล์เข้าไป ปึ๊บ แนบไฟล์ อ่า แล้วเราก็ออกคำสั่งเฉพาะเลย ช่วยตรวจสอบเซลล์ที่ว่างนะคะ เราสามารถออกคำสั่งนี้ได้เลย ช่วยตรวจสอบนะคะ เซลล์ที่ว่าง ในไฟล์ Excel ที่แนบมา อืม นะคะ เราก็สามารถที่จะตรวจสอบเป็น เป็นตัว ๆ เนาะ เป็นคำ ๆ นะคะ ดูเหมือนว่าตัวของ อ่า ตัวของ Perplexity ค่อนข้างที่จะทำงานได้รวดเร็วเนาะ แล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะคะ นอกจากว่ามันเป็น Search Engine แล้วเนาะ Search Engine ก็คือตัวที่แบบค้นหาข้อมูลงานวิจัยได้แม่นแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะวิเคราะห์เนาะ วิเคราะห์ จริง ๆ มันวิเคราะห์ได้ค่อนข้างเก่งขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ถ้าใครลองวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI เนี่ย ลองใช้ Perplexity เนี่ยเก่งแล้วก็แบบ คือยังไงนะคะ คือแบบ เอ่อ เวลาเราทำการทดสอบเนี่ย อาจจะใช้ตัว AI สาม ตัวค่ะ มาประชันกันเลยเนาะว่า ค่าที่ออกมาเท่ากันหรือเปล่านะคะ ในขณะที่ Claude เนี่ยยัง ยัง <tsk> เอ่อ ยังมีปัญหาอยู่เนาะ อา นะ ยังมีปัญหาอยู่ อันเนี้ยนะคะ เราก็พบว่านะคะ พอ Excel เนี่ย เราใช้ข้อมูล Excel ใช่ไหม เราก็พบว่ามีเซลล์ที่ว่างอายุนะคะ ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี แล้วก็ อ่า ค่าความดันโลหิต เรามาดูซิจริงเปล่า จริงเปล่า อายุ อา ถูกต้อง อายุ ค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ระดับ แล้วก็อะไรคะ ค่าความดันโลหิตถูกต้อง อ่า ถูกต้อง ตำแหน่งของเซลล์ที่ว่างนะคะ ก็มีตำแหน่งนี้ พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง พี ศูนย์ ศูนย์ หก พี ศูนย์ หนึ่ง แปด อา ใช้ได้ไหม ใช้ได้เนาะ เออ นะคะ วันหลังเราอาจจะใช้ตัว Perplexity นะคะ ช่วยตรวจสอบข้อมูลนะคะ อา เราบอกอีกนะคะ ช่วยตรวจสอบค่า Outlier นะคะ ช่วยตรวจสอบ ค่า Outlier นะคะ ค่าผิดปกติที่ควรจะเป็นน่ะ อืม ค่า Outlier นะคะ อืม จากข้อมูล ในไฟล์ Excel อืม อืม Excel อะ เราให้ตรวจสอบค่า Outlier เนาะ อืม เรามาดูนะ มีค่า Outlier ที่ตำแหน่งไหนบ้าง มันก็จะตรวจสอบด้วยโปรแกรมของ Python เนาะ ตอนนี้เนี่ยตัวของ Perplexity เนี่ย โอ้โฮ เก่งมากเลยนะ นี่มันบอกแล้วเห็นไหมคะ ค่า Outlier ก็คือแถวที่ สอง เนาะ น้ำหนักนะคะ น้ำหนัก สามร้อย กว่า ส่วนสูง ห้าร้อย น้ำตาล ถูกไหม ถูก โอ้โฮ ไม่ต้องเสียเวลากับ Excel เลยเนาะ ให้ ให้เนี่ยค่ะ สามร้อย ห้าร้อย พัน ถูกต้องเลยเนาะ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลากับตัวของ Excel ในการตรวจสอบค่า Outlier นะคะ อา ทีนี้นะคะ เราสามารถที่จะบอกมันว่านะ ช่วยบอก ช่วยบอก เอ่อ ค่า ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนาะ อา ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ค่าน้ำตาลสะสมเนี่ย ช่วยบอกค่าฮีโมโกลบินหน่อย เดี๋ยว ตรงนี้นะ ผมจะใส่ตรงเนี้ย ค่า อา ฮีโมโกลบิน ไปก๊อบปี้มาใหม่ อืม ค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะคะ ที่สูงเกินผิด อ่า ที่สูง ที่มากกว่า มากกว่า แปดจุดศูนย์ มีจำนวนเท่าไหร่ อ่า นะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ และคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ของจำนวนทั้งหมด อืม นะคะ อ่า เราให้ AI บอกค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนาะ ครูหญิงขอใช้ Perplexity แล้วกันนะคะ เนื่องจากว่ามี Python มารองรับแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีตัว Python โปรแกรมมาทำการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็มันก็อัปเกรดตัวเอง อัปเดตตัวเองนะคะ ขึ้นมา โอ้โฮ เห็นไหมคะ จำนวนข้อมูลที่มีค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี มากกว่า แปดจุดศูนย์ มีทั้งหมด เก้า คน คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดยอดไหม สุดยอดมากเลยนะ สุดยอดมาก ตัวเนี้ยมันยังไม่เคยสร้างกราฟได้นะ คุณขอใช้ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเห็นมันมี Python เข้ามานะ คุณหญิงลองให้มันแสดงกราฟ อ่า แสดงกราฟ นะคะ แสดงกราฟข้อมูล ทั้งหมด แสดงกราฟเส้นนะคะ เอ่อ อ่า ของข้อมูลทั้งหมดในไฟล์ Excel ขอลองดูนะ อ่า ลองดูนะคะ คือไม่แน่ใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มี Python มารองรับนะ พอมันมี Python มารองรับเนี่ย ขอดูหน่อยนะ เพราะว่าตัวมันเองมันไม่เคย มันสร้างกราฟไม่ค่อยได้นะ อา โอเคนะคะ สามารถที่จะสร้างกราฟได้แล้วนะคะ โอ้โฮ เยี่ยมมากนะคะ อืม ในขณะที่ Claude เป็นไงคะ Claude ก็เป็นไงคะ ถอยหลังไปหน่อยนะคะ ถอยหลังนะคะ ถอยหลังนะคะ สงสัยต้องใช้ตัว Perplexity แล้วนะคะ เพราะว่า โอ้โฮ สุดยอดเลยเนาะ สุดยอดเลยนะคะ อ่า เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะมีนะ ก็จะมีนะคะ ก็พวกเราลองใช้ดูเนาะ นะ โอเค วันนี้นะคะ ก็น่าจะจบตอนเนาะ เราสามารถที่จะใช้ตัว AI นะคะ ในการตรวจสอบข้อมูลขั้น อะไรนะคะ ขั้นพื้นฐาน ขั้นกลาง ระดับสูง ก็คือตรวจสอบความสัมพันธ์ อะไรอย่างเงี้ยได้นะ เราก็สามารถระบุไปได้ วิเคราะห์ได้นะคะ วิเคราะห์ได้นะ คุณก็ลองทดสอบนะ เวลาทดสอบ AI ตอนนี้อะค่ะ คือบางทีเราทดสอบบางค่าเนี่ยมันก็จะตรงกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราทดสอบเราอาจจะต้องใช้ AI ตัวเทพเนาะ เขาเรียกสี่เทพเจ้า AI จำได้ยังนะ สี่เทพเจ้า AI ก็คืออะไรคะ ตัว Claude ตัว Perplexity ตัว ChatGPT แล้วก็ Gemini ในการยันข้อมูลกันนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยทุกตัวเนี่ยแทบจะวิเคราะห์ข้อมูลด้วย Excel ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใครสนใจเนี่ยนะคะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย Excel เนี่ยก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเรียนได้นะ คือง่ายมากๆอะ ง่ายมากๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะเปิดโปรก็เปิดโปรอะไรนะ เปิดโปร Excel ดีกว่า นะ เปิดโปร Excel เนาะ ใครที่สมัครเข้ามานะคะ อืม เดี๋ยวหาให้ดูนะคะ คอร์ส Excel เนี่ย การวิเคราะห์ข้อมูลสถิติ อ่า เนี่ยค่ะ นี่ นะคะ เราใช้ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติเนาะ เออ นะ ก็สนใจก็สมัครกันเข้ามาได้นะ มันก็จะแบบ โอ้ มันก็ง่ายอะ ง่ายอะ ง่ายอย่างงี้เองอะ เนาะ เออ วิเคราะห์นะ สมมุติเราจะให้วิเคราะห์ความสัมพันธ์ อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะบอกมันได้เนาะ บอกมันได้นะคะ อยากจะเรียนรู้วิธีการที่แบบถูกต้องแม่นๆ ก็เข้ามาเรียนในคอร์สนี้ได้นะคะ อะ มีคำถามเข้ามาไหมคะ อย่าลืมกดแชร์เนาะ กดไลก์ กดแชร์บ้างนะคะ ทาง เอ่อ แชร์ไปไหนอะ แชร์ไปหน้าเฟซบุ๊กตัวเองเพื่อกลับมาเรียนซ้ำได้นะคะ อ่า วันนี้เป็นไงคะ โอ้ นะคะ คุณน้ำแดงนะ คุณแดงสวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้ก็โอเคนะคะ มาเล่าให้ฟังว่าเราจะใช้ AI ในการตรวจสอบข้อมูลยังไงนะคะ อย่าลืมเนาะ อย่าลืมกดแชร์ไปหน้าแฟนเพจตัวเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ